ก็เรียกว่าสมการรอคอยมาก ตอนนี้พี่หนุ่มไม่ค่อยมีเงื่อนไขค่ะพี่หนุ่มเขาบอกกับพี่ว่าเขาเห็นพี่ใจเย็นขึ้นแล้วโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ก็ตอนนี้ก็อนุญาตให้พบเจอลูกนอกสถานที่ได้สำหรับพี่ตอนนี้
ค่ะ
เคลียร์ออกหมดเลยไม่มีปมอีกต่อไปเลย ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมก็ยังมีอยู่ค่ะแต่ว่าณเร็วๆนี้ค่ะก็จะจบแล้วค่ะไกล่เกลี่ยก็ยอมจะยกเลิกให้พี่หนุ่มค่ะ ถึงเวลาที่จะใช้ลูกอยู่ตรงกลางและเราก็ควรที่จะจับมือกันให้ลูกอ่ะมีความสุขคือตอนนี้ถ้าสรุปแล้วทิศทางดีขึ้นแน่นอนค่ะเพราะว่าคุยกับพี่หนุ่มก็เราได้คุยกันเองเจรจากันเองหลายๆอย่างอะค่ะแล้วก็เป็นข้อตกลงระหว่างเราแล้วก็เราเน้นวิจิค่ะ ก็เห็นเวลาแล้วว่าที่เราจะจับมือกันแล้วก็ทำให้ลูกเรามีความสุขอะค่ะก็ขอโทษแล้วก็สัญญาว่า ขอโทษที่ผ่านมาที่ใจร้อน ขออนุญาตนิดนึงในการเคาะงานให้วีจีอะค่ะ
อ่า มีข้อห้ามอะไรมากไหม
มีงานไหนก็ต้องแจ้งนิดนึง
มีข้อห้ามอะไรไหมในการที่จะต้องออกงานกับ
งั้นค่ะ
เงื่อนไข <laughs> ตอนนี้พี่หนุ่มไม่ค่อยมีเงื่อนไขค่ะ
อ่า
พี่หนุ่มก็อาจพี่หนุ่มก็ขอแบบว่าเคาะงานให้วีจีหน่อยว่าอันไหนจะเหมาะกับลูกอะค่ะ
อ่า
คืออะไรที่ทำให้เรา
ค่ะ
อะไร
แบบเข้าไปคุยกับพี่หนุ่มแล้วเหมือนพี่หนุ่มใจอ่อนที่ยอมให้เราแบบไปเจอลูกแล้วก็สามารถรับงานคู่กับลูกได้อะไรเงี้ย
พี่หนุ่มเขาบอกกับพี่ว่าเขาเห็นพี่ใจเย็นขึ้นแล้วโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเขาก็เลยให้โอกาสอันนี้ค่ะก็ว่าน่าจะถึงเวลาแล้วที่พี่น่าจะรับงานคู่กับวีจิได้แล้วก็ตอนนี้ก็อนุญาตให้พบเจอลูกนอกสถานที่ได้พาไปกินข้าวกินไอติมไปเล่นของเล่นไปดูหนังได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แต่ว่าเหมือนปม
เรียกได้ว่าสมการรอคอยไหมที่รอคอยมาตลอดระยะเวลาประมาณ4 ปีอะไรเงี้ย
ก็เรียกว่า สมการรอคอยมาก
เหมือนปมต่างๆที่เคยเกิดขึ้นระหว่างเรากับพี่หนุ่มตอนนี้เคลียร์หมดแล้วถูกไหมคะ
นะคะ สำหรับพี่ตอนนี้
ค่ะ
เคลียร์ออกหมดเลยไม่มีปมอีกต่อไปเลยเหมือนว่าเมื่อก่อนจะมีปมเหมือนเราอะตั้งป้อมเฝ้ารอใช่ไหมคะมันก็เลยเกิดสถานการณ์หลายๆอย่างเกิดขึ้นมาแต่พอตอนนี้พอเราได้พูดคุยกันและพี่หนุ่มก็ให้โอกาสในการที่ได้กลับมาทำหน้าที่ของแม่หน้าที่ของแม่เนี่ยคือเวลาพี่หนุ่มให้โอกาสให้เวลาพบเจอลูกก็ทำหน้าที่ตรงนั้นให้เต็มที่ให้ดีที่สุดเล่นกับลูกสอนลูกอะไรที่ลูกแบบว่าทานไม่ได้ทานไม่เป็นเขาก็ยกหน้าที่ให้พี่อะนะคะในการได้มีโอกาส
ค่ะ อืม ค่ะ
สอนลูก
แล้ว
ค่ะ
แล้วอย่างเรื่องคดีความที่บอกขึ้นลงขึ้นศาลมันไปถึงยังไงมันจะจุดจบมันไปอยู่ตรงไหน หลังจากที่แบบว่าเนี่ยได้เจอลูกได้ออกงานกับลูก
ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องณวันข้างหน้าก็ยังไม่ขอพูดตอนนี้ก่อนดีกว่านะคะ
จะ อ่า เราก็คือยุติไปเลยไหมคะเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนจะกลับมาดีกันแล้วมันแบบ
ยังมีคดีอยู่ใช่ไหมยังมีเรื่องคดียังมีอยู่ใช่ไหมเรื่องที่ต้องขึ้นศาลร่วมกัน
ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมก็ยังมีอยู่ค่ะแต่ว่าณ เร็วๆนี้ค่ะก็จะจบแล้วค่ะ
มันไกล่เกลี่ยได้ใช่ไหมคะ
ก็บอกตรงนี้เลยว่าไกล่เกลี่ยก็ยอมจะยกเลิกให้พี่หนุ่ม
อ๋
เอ
ค่ะ
ออัน
ค่ะ
อ
นี้เหมือนเราเดินทางแบบว่าง้อแบบเต็มที่ไหมอะไรเงี้ยเพื่อลูกอะไรเงี้ยได้กลับมาอยู่กับลูกได้กลับมารับงานกับลูกเลย
ยอม ค่ะ คือ คือ ค่ะตอนนี้ เราคุยกันแล้วก็คิดเห็นตรงกันว่าถึงเวลาแล้วที่วีจิก็เริ่มโตแล้วถึงเวลาที่จะใช้ลูกอยู่ตรงกลางและเราก็ควรที่จะจับมือกัน
อ่า อ่า
ให้ลูกอ่ะมีความสุขจะทำอะไรก็แล้วแต่เราก็จะเห็นถึงการลูกค่ะอันดับแรกค่ะ
แต่เห็นใช่ไหมคะว่าตอนนี้คือน้องวิจิมีแฟนคลับเยอะมากเพราะว่า
อ่า
ค่ะ
เวลาที่เขาพยายามเล่นกับโซเชียลกับคุณพ่อคนจะเข้ามาชมเยอะมากอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็เห็นแล้วค่ะคลิปหนึ่งมันคลิปหนึ่งอะค่ะบางทีของวิจิก็มี10 ล้านก็มีค่ะ
อ่า
3 ล้านก็มี4 ล้านก็มีก็อันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนมากที่เอ็นดูเมตตาวิจิค่ะวันไหนที่ไม่ได้เห็นไลฟ์กับวิจิก็จะถามกันนะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะ
อ่า
จะมีคอนเทนต์อะไรกับลูกสาวที่แบบระหว่างคุณแม่กับลูกสาวไหมอะไรเงี้ยเพราะเราจะเห็นคุณพ่อกับน้องวิจิบ่อยไงอะไรเงี้ย
อยากให้ได้เห็น
แต่จริงๆอะแม่ก็มีเต้นกับลูกแต่ว่าไม่ดังเท่าพ่อกับลูกไง
อ๋อ
<laughs> ใช่ไหมคะ
ค่ะก็แปลว่าเดี๋ยวจะเริ่มมีคอนเทนต์เยอะขึ้น
ค่ะ ก็ถ้าพี่ๆน้องๆทุกคนให้โอกาสก็น่าจะมีมากขึ้นค่ะ
เห็นว่าเราเร็วนี้จะมีงานออกคู่กับน้องเวจิอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้นะคะ
มีติดต่อเข้ามาค่อนข้างเยอะ
มีติดต่อเข้ามาคือครีมกันแดดค่ะก็รอให้พี่หนุ่มเคาะ budget อยู่อะค่ะ
อ่า อ่า
อ๋อแปลว่าในเรื่องของรายละเอียดการรับงานพี่หนุ่มจะเป็นคนพิจารณาแต่ว่าเราจะเป็นคนส่งงานให้พี่หนุ่มว่ามีงานแบบนี้เข้ามานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็อันเนี้ยพี่ก็ได้คุยกับพี่หนุ่มพี่ก็เลยอยากให้พี่หนุ่มอะค่ะเป็นคนพิจารณาเพราะว่าพี่หนุ่มดูแลลูกอยู่กับลูกมาเนาะพี่หนุ่มก็อยู่ในวงการมานานแล้วอย่างน้อยอะพี่หนุ่มน่าจะเคาะพิจารณาได้ดีกว่าที่พี่จะแบบ
อ่า
ทำหน้าที่ตรงนั้นนะคะ
แล้วเราจะมีโอกาสได้เห็นแบบสามคนพ่อแม่ลูกได้ออกงานร่วมกันไหมคะนอกจากกับแม่กับลูกแล้ว
อันนี้น่าจะยัง <laughs> น่าจะยังนะคะ
แต่ถ้ามีคนจ้างก็โอเค
แล้วถ้ามีก็โอเคจะ
ก็น่าจะไม่รู้อะค่ะต้องถามพี่หนุ่มค่ะ
ก็ อนาคตต้องดูในอนาคต
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากนี้พอเหมือนพี่หนุ่มเขาเปิดทางให้เราไปเจอลูกบ่อยขึ้นไหมคะ
จะบ่อยขึ้นค่ะก็วิดีโอคอลได้ตลอดแล้วก็เจอพี่หนุ่มก็จะขับรถค่ะแล้วก็เป็นคนพาลูกมาส่งแล้วก็มารับลูกค่ะค่ะ
อ๋อ
เจอบ่อยขึ้นค่ะ
แต่ว่าในทิศทางที่คุยกันกับพี่หนุ่มอะค่ะเรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ค่ะ
พอ จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นใช่ไหมคะ
คือตอนนี้ถ้าสรุปแล้วทิศทางดีขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะว่าคุยกับพี่หนุ่มก็เราได้คุยกันเองเจรจากันเองหลายๆอย่างอะค่ะ แล้วก็เป็นข้อตกลงระหว่างเรา แล้วก็เราเน้นวิจิค่ะ เพราะวันนี้วิจิโตแล้ว แล้วก็ความจำดีมาก ฉลาดมาก คือแล้วเขาก็เก็บภาพความทรงจำได้แล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็เห็นเวลาแล้วว่าที่เราจะจับมือกัน แล้วก็ทำให้ลูกเรามีความสุขอะค่ะ ส่วนตัวพี่เองพี่ก็สัญญากับพี่หนุ่มว่า ก็ขอโทษแล้วก็สัญญาว่า ขอโทษที่ผ่านมาที่ใจร้อน แล้วก็นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปปมไม่มีแล้ว ทุกอย่างไม่มีแล้ว แล้วก็ใจเย็นมากขึ้น แล้วพี่หนุ่มก็เห็นว่าพี่โตมากขึ้นแล้ว ใจเย็นมากขึ้นแล้ว ก็เลยให้โอกาสเยอะเยอะมากขึ้นนะคะ ค่ะ
เรื่องการรับงานหลังจากนี้ก็รอแค่พี่หนุ่มเคาะอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะรับงานของ
ก็ ค่ะ
งานของลูก
เรื่องของงานวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนมากเลย ก็ขออนุญาตประกาศรับงานคู่อะค่ะ กับลูกอะนะคะ ที่พี่หนุ่มเขาอนุญาตแล้วอะค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ
เดี๋ยวช่วงนี้
ว่า
video call หาน้องทุกวันไหมคะ
ค่ะ
โทรหาน้องทุกวันไหมคะ
ทุกวันค่ะ
น้องว่าไงบ้างคะน้อง
คือก็บอกกับน้องว่าวีจิเดี๋ยวมีรีวิวครีมนะเขาบอกว่าหนูทำได้ค่ะ
เจอคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
หนูทำได้ค่ะ
แต่น้องโตแล้วเราห่วงอะไรไหมคะแบบเรื่องโซเชียลด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ซ้อมอยู่ ไม่ห่วงแล้วค่ะ เพราะว่าเหมือนเขาตั้งแต่เล็กอะค่ะ เหมือนเขาอยู่ในโซเชียลกับ ทางด้าน กุ้งพลอยแล้วก็ทางด้านพี่หนุ่มมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เหมือนเขาชอบอะค่ะ เหมือนเวลาเขาไลฟ์ใน TikTok อะค่ะเขาก็จะบอกว่าเหมือนพ่อป๊าป๊าเขาสอนดีเนาะกดไลค์กด love กดแชร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เคยถามพี่หนุ่มเรื่องสมมติว่าถ้าน้องแบบจะเป็นดาราเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยพี่หนุ่มเขา say yes ไหมคะ
อันนี้ต้องลองถามพี่หนุ่มตอบแทนไม่ได้จริงๆ
โอเค
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top Dara และแฟนเพจ Facebook Top Dara ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ